กราบสวัสดีและก็สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมในช่อง amapkp Channel เนาะ มื้อนี้อยู่กับค่อยคำวันแล้วก็ ที่เห็นอยู่คือพี่เขยนะ วันนี้เรา มาทำพิธีกรรมเออ ดังเดิมของชาวอาข่าเนาะ เนี่ยมื้อนี้คือเราเอาไก่ต้งเนาะไก่ต้งมา ใหญ่เติบ สิมาแกงกินอยู่ไร่เนาะ อยู่ไร่หรือว่าอยู่ไร่เนาะ เป็นพิธีเอ่อ แบบเป็นพิธีดังเดิมของชาวอาข่านะเขาเชื่อถือกันว่า เฮ้ยใช่มีมือเขาหา ใช่มีมือเขาหา แบบ
这个
เฮาเฮ็ดพิธีนี้เพื่อให้ข้าวเขียวงามเนาะ บ่ให้หนูหรือว่าบ่ให้โตสัตว์อื่นๆใดมากินเนาะ เพราะว่าเฮาสิเอาตัวนี้ไปตอบแทนเขาเนาะบ่ให้เขามากินข้าวเนาะ นี่ เดี๋ยววิธีนี้ พิธีตัวนี้มันจะเป็นแนวใดนั้นไปรับชมนำกันเนาะ ตัวนี้คือสิเป็นคิงแล้วก็ มีระบบมีผักหอมเลยเนาะ แล้วก็มีซาแห้งด้วย
哎，那就，那罗罗么嘞，么。
แล้วก็เขามีคำบรรยายของ ชาวอาข่าเนาะ แล้วก็สิมีข้าวพร้อมเนาะ นี่ มีข้าวแล้วก็มีไข่พร้อม ไข่ไก่ต้มอ่ะบ่บ่แม่นไข่ ไก่ตัวแม่เนาะ
哎，那罗罗么嘞，你家里没嘞。那不别，嗯，
ไหนอะ
这怎么办呢？哎，那罗罗么嘞？哎，那就，哎。
จากที่เรา ฆ่าไก่ต้มสำเร็จแล้วเนาะเราก็สิให้มัน กินเลือดอยู่นี่เนาะ แล้วก็เอาคน ท่อนขนเนาะว่ามันขนแล้วปีกแล้ว ใส่ลงไปในนั้นเนาะ แล้วหลังจากที่เรา ทำ เอ่ออาหารไก่ต้มเสร็จนะ เราก็สิมา อะไรมันยังวะ เออสิมาอันนั้นเนาะสิเอาเข้าหรือว่าสิ้นเนาะ มาให้เขาอีกทีเนาะ ตอนนี้คือเอาถอนปีกแล้วก็ถอนขนเนาะ ไว้ที่นี่ก่อนแล้ว เวลาสุกเนาะเวลาอาหารสุกแล้วค่อย มาทำกันไวอีกทีเนาะ
เอ้ย ผมต้องไม่ไม่เลย
เนี่ยตอนนี้เราสิไปทำอาหารกันเนาะ ตอนนี้เราสิทำกันทอนคนก่อนเนาะ เพื่อจะเอาไปทำอาหารนะ เฮ้ยได้เลยกันมาค่ะ ตัวนี้คือ เอา เนาะเอาเอาหญ้าเนาะเสียบตรงนี้เสียบบนนี้แล้วไปปักหลักไว้อยู่ ทางเนาะ อยู่ทางที่เราเดินเนาะ ทางเดินมาให้นี่แหละ ปักไว้ทางออกแล้วก็ทางเข้าเนาะ นี่ตัวนี้ หรือว่าทางไปตักน้ำเนาะ ตอนนี้ก็กำลังทำกันถอนขนเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนถอนขนแล้วเนาะหรือว่าอาหารสุกแล้วเนาะ โอเค โอเคหลังจากที่เราใช้เวลาโดนเติบเนาะตอนนี้ก็ น่าจะสุกแล้วแหละ นี่เราเอาผักแล้วก็เอาใบ ขิงใส่เนาะ นี่ตอนนี้เราจะทำกันปรุงออก แล้วก็ยังมีเอ่อวิธีการเอาสิ้นออกนะ คือทำอิฐ เราต้องเอาขา ของมันเนาะบ่แม่นขา เออแม่น เอาขาออกก่อนเนาะ แล้วต่อมาก็ จะเป็นยังไง เออเป็นขามันก็เนาะแต่ว่าขา ขาที่ใหญ่เนาะ <laughs> นั่นก็เป็นตับ แล้วก็หัว เท่านี้นะ แล้วก็เราสิเอาเข้าเนาะ สายแล้วก็สิไปทำกันไหวอยู่ พิธีการอันนั้นเนาะ ที่เราได้เตรียมไว้เมื่อกี้เนาะ บอนที่เราฆ่าไก่อันเนาะ นี่ คือตอนนี้ฝนก็ตกด้วยนะทุกคน คือตอนนี้ฝนก็ตกด้วยเนาะ ตอนนี้เราสิเริ่มกันทำพิธีการดังเดิมของชาวอาข่ากันเนาะ นี่
เอ้ยมาเลยมาเลย
นี่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เขามีคำบรรยายของเขาด้วยเนาะ จากนั้นเราก็ถอกข้าวให้หมดเนาะ แล้วที่เหลือก็เอากลับไปกินเนาะ แต่ว่าบ่ได้กินอยู่ อยู่ไร่นี่เนาะอยู่ไร่เนาะ เขาสิเอากลับไปบ้านแล้วก็ให้ คนภายในครอบครัวหรือว่าคน เออที่เป็นครอบครัวเขานี่แหละเนาะ
มามาคุนะมานะตะคุ
ไปกิน
คุคุตะบาลาเลย
คนละเล็กคนละน้อยเนาะ เพราะมันเป็นพิธีกรรมของเออเป็นพิธีกรรมดั้งเดิมของชาวอาข่าเนาะ
เออ
นี่ นี่ตัวนี้คือเฮาสิห่อกลับเนาะ แล้วก็สิไปเฮ็ดพิธีกรรมอีกอยู่ในบ้านเนาะ เอากลับไปบ้านเนาะ นี่ อาหารที่เฮาสิกินอยู่นี่เนาะ นี่หลายเติบ เดี๋ยวเฮาสิเอิ้นพี่สาวแล้วก็พี่เขย พี่เขยคนเล็กเนาะมากินด้วยเนาะเพราะว่า ไร่อยู่ใกล้ๆกันเองเนาะ นี่มานั่นแหละ ตรงตรงนั้นเนาะ โอเค เดี๋ยวกินข้าวก่อน นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ไร่นะ นี่ก็เป็นบรรยากาศเอ่ออยู่ไร่หรือว่าอยู่ไร่เนาะ ตอนนี้พวกเขากำลังอยู่ที่ไร่ของ นี่เป็นไร่ของพี่เขยคนโตเนาะ แล้วก็ตัวนั้นก็เป็นไร่ของพี่เขยคนเล็กเนาะ แต่ว่าไร่ตัวนั้นเป็นของคนอื่นเนาะ ตอนนี้พี่เขยคนเล็ก กำลังมาเนาะพี่เขยคนโตไปเรียกเนาะ นู่น นี่กำลังเดินมาเนาะ โอ้บรรยากาศดี ถ้าเป็นยามเช้าๆเนาะน่าจะมีหมอกลายเนาะทางนี้เนาะ เหมือนทะเลหมอกเนาะ นี่โหคือฝนตกมาเนาะเมื่อกี้เนาะเดี๋ยวนี้กะหากำลังเซาเนาะ โอเคตอนนี้เราจะไปกินข้าวกันเนาะเออตอนนี้คือพวกเขากำลังกินข้าวเนาะ นี่
เดี๋ยวเนาะมา
อาหารพวกเขาเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
มาหลายคนเติมเนาะ นี่สิมี พี่พี่เคยอันนั้นเนาะพี่เคยคนเล็กเนาะตัวนี้เนาะคนนี้เนาะแล้วคนโตตัวนั้นเนาะ นี่ คนโตคือคนแก่เสื้อเนาะตอนนี้เราซิกินข้าวกัน
那妈妈来了。
นี่โอ้โห
来了，我过来。
ไอ้บัวแม่งอ่ะ
皮夹没？
来来没的。
俺俺没俺没
哎，皮夹也啥子？
来皮了，来皮了，这都弄得当然是啥？
要嘛？哎，
哎，鱼来是啊，那天。
俺这个冰冰样哎呀。
而且嘛，比较就，啊，都在这就码头的啊，嗯不，俺们就
哎，知道吗？
嗯。
这个面还在等啊，是有那个的。
这有两头。
这边弄。
嗯嗯。几十个东西啊，有嘎，就不能他，根本就用那在这面过。
你屋里头，
你家头个没鸡毛来呢，没鸡毛来那个有家毛呢。
我现在哦。
โอ้ยเป็นแค่เพียง
哎，屁股那裤，啊屁股这个的。
ไป
没看。
那你叫他们可以为人嘛可以。
嗯。
我给他有发掉呢。
乱也路。
来。
我哥，我想这样。
来，哥，哎，没见。
没几样钱嘛，主要是。
มา
去买比较好了。
嗯，一个是的。
没得几
啊，把钱啥子？
没得几能跑呀？
那老长。
嗯。
我弄长要把比赛。
我没没这样会，妈妈妈没看。
哎呀，行啊。
好像我好，快，快我们给上，坐下。
来们在那后来有。
没骗人。你也皮
没介绍还有六，那也要鱼呀。
哎，快点来！
哎，就他们的呀。
你快点来啥？
要么？
我不用吃。
我看了不能再也不，那不行了。
刚刚拍过就没冤家了。
这个就这个不能。
我给你个。
那么你那个。
我几不会干冤家来了，我不买。你是个啥的？
你这边
你不要什么嘛？你不有话他，妈你！
咋的？
感觉这种เลย
Da.
俺俺，
走走走走。
我我我啊，
走走走走。走，走。
还是不是嘛？啊，
妈妈，啊，这个你去他没
是吧？我什么啥啥的专门嘛？
买了的。
要么的暖话，你上面暖。
啊啊！ <laughs> 你讲。
那就拍六。
嗯，还不是嘛？
是咱来给我。
对。
โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็
那么面
กินอิ่มแล้วเนาะ
为毛的，
หลังจากที่เรากินอิ่มเราก็ซีอ่าเนาะเอากระดูก
他面。
แล้วก็เอา ข้าวที่ห่อมาเนาะ ใส่ไปเพราะว่าบุดีเอากลับไปเนาะทุกคน เนี่ยแล้วก็เอาสิไปเอาให้อัน เจ้าถิ่นที่เรา ทำพิธีเมื่อกี้เนาะเดี๋ยวไปกันเลย
我要当我。
เนี่ยเอาสิเอาตัวนี้เนาะ ให้เด้อเฮ้ยเจ้าให้ฮะอ่ะ
不是什么东西啊？
ว่าทาง ให้เด้อคันละเฮ้ยเจ้าขับเบี้ยวให้ฮะ
没啦没啦，电脑没啦，电脑
เนี่ยเอาสิทอกใส่แบบนี้เนาะเออเออ
呀。
คือ
这么大，
อาหารที่เรากินเหลือเนาะ
这一度没自己不。
มาเยอะ
นี่
เยอะก็นี่
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คือสิมีประมาณนี้เนาะถ้าใครมักเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามในช่อง amapkp Channel เนาะเพื่อบ่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง amapkp Channel เนาะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเนาะบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ
มา
No,